ไปดีโอค่ะ ฮัลโหลค่ะทุกคน อ่าพบกับเราอีกแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยพอดีว่าลืมถ่าย ถ้าจำไม่ผิดมันอัพครั้งล่าสุดตอนเจ็ดมกรามั้ง น่าจะใช่แหละ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะประมาณเดือนกุมภานะคะ คิดว่า <laughs> ขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายนาน เราค่อนข้างที่จะงานแน่นนิดนึง เพราะว่าต้องเตรียมเรื่องต่อม สี่ด้วย และตอนนี้ก็อย่างที่เห็นจากเมื่อกี้เรากำลังจะไปกันที่ ไม่ใช่ไปสิถึงแล้ว เราอยู่กันที่เอ่อดีโอนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่แบล็คแคนยอนกัน เพราะฉะนั้นก็ไปเจอกันนะคะ อ่าสั่งอาหารค่ะ ไอตัว potato ที่ใส่ผงอะเอาเป็นบาร์บีคิวแล้วก็ชีสอืมแล้วก็เอาไอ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 นั้นอะเอาเป็นโคโนไอโคโนชูการ์เพิ่มไอตัวที่คู่กันอะ
อะไรนะคะ
ไอตัว potato มันจะมีเป็นเซตใช่ไหมที่เพิ่มกับโค้กอะถูกไหมเอาเป็นโค้กไม่มีน้ำตาลนะคะ
ที่หนึ่ง
อย่า
อีกอันหนึ่งปกตินะคะ
ค่ะปกติขอบคุณค่ะเราได้สั่งแล้วทุกคนแบบเก็ตปะตื้นตันวะได้สั่งทีหลังจากที่รอมาประมาณหนึ่งเลยอะเอาแล้วก็นี้ อันนี้เปียกเพื่อนเราถักเดี๋ยวแป๊บนึงมันมีที่ไอเราถักไอตอนเช้าที่เห็นกันอะนั่นอะเราถักเองสวยไหมถักครั้งแรกเลยนะคือเราอะนั่งเปิด Google ดูแบบวิธีถักเปียถักไง เดี๋ยวนะเราว่าเราถ่ายไว้ในกล้องอยู่ก่อนนะเราใช้ตัวนี้ ไอ้กล้องซัมซุงเก่าตั้งนานแล้วตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้วอะแต่เราใช้ตั้งแต่ตอนเราตอนที่ปหกมั้งปีนี้จะมสามแล้วอะแต่รูปมันไม่ค่อยชัดนะมันต้องหาก่อน นี่นี่นี่ แต่มันเห็นเปียไม่ค่อยชัดอะ คือถ้าดูในคลิปอะแล้วดูตอนนั่งรถไอ้นั่งมอเตอร์ไซค์ตอนเช้าอะมันชัดกว่า แต่ว่าเปียมันค่อนข้างหลวมเลยด้วยความที่เราทำครั้งแรกด้วยอะ <laughs> ก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่นี้คือเพื่อนถักให้ใหม่ โดนแก้มาแต่ว่าอยากให้มันแบบอยู่ข้างหน้ามากกว่าแบบที่เราทำเมื่อเช้าอะแต่ไม่เป็นไรก็โอเคละ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราหันมานะคะ แล้วกลับมาอีกทีหนึ่งตอนอาหารมา โอเค ตอนนี้ของเรามาส่งแล้ว ก็อย่างที่ค่ะเป็นตัว potato ก็จะมีสองอันเราสั่งไปก็ตามนั้นแหละ ก็จะเป็นตัวชีสกับตัวบาร์บีคิว แล้วก็ตัว Coke No Sugar ก็นี่แหละ ความจริงมันมาถึงร้านแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ ไอตัวเปิดขวด ตอนแรกกะว่าจะเปิดอยู่แหละแต่ว่ามันค่อนข้างเปิดยากในสายตาเรา และใช่ตอนนี้ยังเปิดไม่ออกเลย ต้องหาอะไรช่วย โอเคได้ละ อ่าโอเคก็นั่นแหละของเรามาถึงกันหมดแล้ว ก็ เราขอตัวไปทานก่อนนะคะตอนนี้คือหิวมากแล้ว โอเค ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วอะเนาะ งั้นเราก็ขอปิดคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย